สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง A-Pie นะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการชำระเงินที่เชื่อมกับ Google Play สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ Android นะคะ จะมาแนะนำช่องทางในการ ผูก Google Play กับ ชำระเงินผ่านจาก Shopeepay นั่นเอง และแน่นอนว่าวันนี้นะคะเมื่อเราผูกบัญชีต่างๆนะคะกับ Google Play ไม่ว่าจะเป็นการผูกบัตรเครดิต บัตร ATM Truemoney Wallet หรือ Shopeepay เองนะคะ เราก็สามารถที่จะลบการผูกเชื่อมนั้นกับ Google Play ได้ นี่มาดูกันค่ะว่าวิธีการทำยังไง
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม มุมขวาล่างของคลิปเลยค่ะ
เราจะ เข้ามาใน Google Play นะคะ แล้วก็จะมาตั้งค่า เพิ่มช่องทางการชำระเงินจาก Shopeepay ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาใน Google Play Play Store นะคะ กดที่ ตรงบัญชีของเราก็คือบัญชี Gmail นะคะ ที่ลิงก์กับ Google Play แล้วก็มาคลิกที่ การชำระเงินและการสมัครใช้บริการ แล้วก็เลือกที่วิธีชำระเงิน ตรงด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินที่เราได้คีย์เชื่อมผูกไว้นะคะ ถ้าใครจะเพิ่มบัญชี Shopeepay ถ้ายังไม่มีก็กดเพิ่ม Shopeepay ตรงนี้ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอมารีวิวจาก การเพิ่ม Shopeepay เนี่ย จากตอนที่เรานะคะไปกดซื้อสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าพอดีเราไปเห็นว่ามีโปรโมชั่นพิเศษถ้าผูก Shopeepay แล้วจ่ายซื้อสติกเกอร์ไลน์เนี่ยก็จะได้ coin มานะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีตอนนั้นกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็เข้าไปซื้อสติกเกอร์กันค่ะ เข้าไปในไลน์กันเลย อันนี้นะคะเราได้เล็งสติกเกอร์ไว้แล้วนะคะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เราสนใจจะซื้อนะคะ อันนี้เราก็กดซื้อ ทีนี้เขาจะบอกว่าเหรียญไม่พอนะคะ เรากดตกลง ชำระเงินนะคะ 29 บาทเพื่อซื้อ 50 เหรียญ 50 เหรียญนี้ก็คือจะใช้ชำระซื้อสติกเกอร์นะคะ ทีนี้ระบบเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาว่า เราจะใช้ช่องทางไหนนะคะ ในการชำระเงิน ซึ่งตรงนี้เมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ ระบบ ก็จะเปิดนะคะให้เราเนี่ย เลือกวิธี ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะมีวิธีว่าเพิ่ม Shopeepay เราก็คลิกเลือกอันนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ใส่เบอร์มือถือของเราก็คือเบอร์ Shopeepay เรานะคะ ส่งรหัสมายืนยัน 920506 เขาจะมีการถามนะคะว่าจะ ยืนยันในการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลนะคะ Shopee Pay หรือเปล่า เข้าถึงหมายเลข เข้าถึงการหักบัญชี Shopee แล้วก็ ตรวจสอบการชำระเงินด้วย Shopee Coin เราก็กดยอมรับไปนะคะ ใส่รหัสผ่าน อันนี้ ก็คือรหัสผ่านของ Shopee Pay PIN Shopee Pay ที่เราเคยตั้งไว้ เท่านี้เองนะคะ Shopee Pay ก็จะมาอยู่ด้านล่างแล้ว พอเรากดซื้อนะคะ เราก็กดคลิกซื้อในคลิกเดียวเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้เติมเงินใน Shopee Pay ก็ต้องไปเติมเงินไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ตัดได้ ในช่องก็มีวิธีนะคะ แนะนำการเติมเงินใน Shopee Pay แล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้ ยืนยันเลย มีข้อความนะคะ แจ้งเตือนและตัดเงิน เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้สติกเกอร์แล้ว เรียบร้อยค่ะ และพอดีนะคะ ได้โปรโมชั่นมาได้ 50 Shopee Coin มาด้วยค่ะในช่วงนี้ ต่อมานะคะเป็นส่วนของการที่เราจะยกเลิกนะคะ การผูกบัญชีชำระเงินไว้แล้วนะคะ มาคลิกเข้ามาดูเลย เลือกที่การชำระเงินและการสมัครใช้บริการเหมือนเดิม เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ ด้านล่างจะมีคำว่าตั้งค่าการชำระเงินเพิ่ม คลิกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะลิงก์ไปที่บัญชี Gmail ของเราที่ผูกไว้ ให้สังเกตตรงด้านบนนะคะ ว่าตรงนี้ต้องให้เป็นบัญชี Gmail เดียวกันกับที่ เข้ามาหน้าแรกจาก Google Play เมื่อกี้นะคะ ถ้าตรงนี้ยังไม่ใช่ก็กดเปลี่ยนให้เป็นบัญชีเดียวกันก่อน พอกดเปลี่ยนแล้วนะคะ ในระบบก็จะมีการโชว์รายการความเคลื่อนไหวนะคะ การซื้อสินค้าบริการต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาคลิกที่ตรงขีด3ขีด แล้วเลือกที่ Payment Method ระบบก็หน้าจอนี้ก็จะโชว์ว่า เราได้คีย์ผูกการชำระเงินอะไรไว้บ้าง มีบัตรเครดิต มี True Money Wallet มี Shopee Pay ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะต้องการยกเลิกออกนะคะ เราก็สามารถกดคำว่า remove ซึ่งถ้าอย่างนี้นะคะ คือเราเคยผูกชำระรายปีอะไรไว้ เขาก็จะถามนะคะ ว่ารายปีของแอปอะไรไว้หรือเปล่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันไปเชื่อมโยงกับ ช่องทางอื่นนะคะ เราก็คลิกเลือกไป แล้วก็กด Save and Remove แต่ถ้าเราไม่อยากจะเอาไว้แล้วกด Cancel ก็ได้นะคะ ระบบก็จะลบบัตรใบนี้ออกจากการชำระเงินTrue Money Wallet จะเอาไว้ไหมนะคะ หรือว่า Shopeepay เมื่อกี้ที่ผูกจะเอาไว้ไหมนะคะ ก็แล้วแต่ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะ คลิปก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนในการเพิ่มช่องทางชำระเงินใน Google Play หรือบางคนติดอยากจะลบการผูกอะไรไว้นะคะ กับ Google Play ก็สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ